เราร้องครั้งแรกกับพี่นิโรธเพลงเนี้ย เออมาเดี๋ยวเปิดประตูให้
เปิดครับ
จะได้ไม่ จะได้ไม่ต้องเดี๋ยวหมูเขาเดิน มันจะวิ่งเลยอ่ะ ดูแล้วกลัว
กลับแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สมเป็นนครมหาธานี สามเธอเพลิดเพลินฤดี เที่ยวดูเล่นและเห็นนาคา เหมือนดังวิมานสถานเทวา ทั้งนางนามาละลานตา วิเทพธรรมาจิงามวิไล
ต้องระวัง ต้องระวัง ต้องระวัง
สมงาม สังขรัง เจิดจันรำไพ ทั้งเรื่องวิไลขยาทิวา
โอ้เมืองแก้วเลิศแล้ว ราตรี ทุกสิ่งล้วนมีชีวิตชีวา
ทุกสิ่งล้วนมีชีวิตชีวา
ลำน้ำเจ้าพระยา
งามสายลมเจือยทิวผิวมาเป่ากายวับตาเลิศเลอน่าเกรง
กลัวแกล้มไม่ใช่อะไรหรอกครับพี่รัก